Buckshot Showdown ก็ say hi ทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมแนว roulette อีกแล้วนะครับนะ หลังจากที่ผมได้เล่นไอ้เจ้า roulette อะไรพังเกอร์ roulette ไปใช่ไหมคือยังรู้สึกติดใจอยู่เลยนะ <laughs> map แนวนี้นะครับนะ ผมก็เลยลองหาดูว่าเออ Roblox เนี่ยมันมีแนวนี้อีกไหมนะ ผมก็ได้มาเจอกับเกมที่มีชื่อว่า Buckshot Showdown เว้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันดูดีอยู่นะเนี่ยมาเดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะ มา อุ้ยโอ้โห ว้าวว้าวว้าวนี่โอ้โหเขานั่งกันเป็นโต๊ะเลย ไอเกมนั้นคือเราสู้กับแบบบอทหรือเปล่าครับ เอ็น พี ซี อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าครั้งนี้นี่เราจะได้เจอกับคนด้วยกันนะเนี่ยโอ้โห เออดูโอ้ย เช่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  กูลดกูลดเสียงก่อนเลยเวนเฮ้ยใครว่างๆมั้งวะเฮ้ยหมอนี่ไงพี่สวัสดีนายขอนั่งด้วยคนได้ปะ เอาแล้วเอาแล้ว มาเลยมาเลยยังไงครับเนี่ย เอาว่ะมีของมาว่ะ นี่ของผมว่ามันก็น่าจะเดิมๆป่ะ มาลองดูซิอะไรครับเนี่ยโอ้โหมีกระสุนสามอันมี มีถูกต้องแค่อันเดียวนะอีกสองอันเป็นแบงค์นะครับนะโอเคผมได้เริ่มก่อน โคล่าคืออะไรวะเนี่ยเออเหมือน skip ป่ะแบบ end round of the last shell เออน่าจะแบบยิงทิ้งอ่ะเหรอ มาเพราะฉะนั้นผมส่องก่อนเลยไอ้เชี่ยกูกดผิด <laughs> no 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 กูไม่ได้จะกินยาเวน มามามาส่องก่อนส่องก่อน เฮ้ยแบงค์ว่ะเวนละเอ่อถ้าแบงค์อย่างนี้ผม ผมก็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 ยิงยิงใส่ตัวเองได้ใช่ไหม นะ นี่เพราะว่าถ้ามันแบงค์อย่างนี้แล้วก็ เราก็ปลอดภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสห้าสิบห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้นผมตัดเลยดีกว่า กูตัดเลยดีกว่า โอกาสห้าสิบห้าสิบนะครับนะ ที่จะ ที่มึงจะโดนอืม อืมเปิดเกมมาสวยเปิดเกมมาสวย เอาเอาเอายังไงยังไง ลูกสุดท้ายแบงค์แล้วนะครับนะ ยังไงนะยังไงเฮ้ยมันจะใส่กุญแจมือเลยเหรอวะ เฮ้ยใจเย็นดิ มันไม่ต้องส่องแล้วจริงๆอ่ะ เนี่ยนายส่องดูมันก็แบงค์เพื่อน เห็นว่า จบ turn เออ มามามากูซ้อมมาเยอะแบบแนวเนี้ย ได้เจอคนจริงๆฮะแหม โอ้โอเคลูกจริงลูกเดียวอีกแล้วนะอีกสองอันเป็นแบงค์นะครับนะโอเคเราเริ่มก่อนนะเพราะฉะนั้นเราส่องเลย มามามาส่องเลย โอ้แบงค์ว่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะเราก็ต้อง skip ไป มาตาหมอนั่นหมอนั่น เอ้าอันนี้ยังตาเราอยู่เหรอ เอ๋ ตาเราอยู่เหรอเอ้าอย่างไงก็ยิงดิ เฮ้ย บูดทิมหายกูโดน โอ้โหไม่ต้องส่องก็ได้มั้งเพื่อน เอาละนั่นไงลูกแดงๆชัวร์ นี่ส่งมาให้ dealer นะครับเราจะไม่ได้ยิงกันเองนะเออ โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
แต่เกมก็เข้าใจทำนะคือเราไม่ได้ยิงกันเองนะมีมีมือปริศนามาช่วยเคลียร์ให้ เอามา โอเคมีดกู damage อ่าฮะของเต็มว่ะ โอ้โหห้าสิบห้าสิบเลยสี่ดอกเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นนายเอากุญแจมือไปเลยเพื่อน นายเอาไปเลยและ ดอกแรกขอส่องก่อนของเต็มนะต้องใช้นะนะ โอ้แบงค์เหรอ ก็หยิบมาครับแล้วก็ยิงตัวเอง <laughs> มายิงมาเลย dealer ไปสบายครับลูกสองผมว่า ผมไม่ต้องส่องแล้วกูตัดเลย กูตัดเลยแล้วกูยิงเลย นี่กูยิงเลยโอกาสมันต้องออกมากกว่าอยู่แล้วนะเว้ยมันสองในสามนะเว้ย ใช่ปะ เฮ้ย ไอชิบหายเหลือเหลือ คือ คือเหลือเหลืออีกสองนัดคือแบบ แดงทั้งคู่เลยเนี่ยนะ อ้าวโอเคยังตาผมอยู่เหรอ เฮ้ย ผมงงว่ะอ๋อไม่มันยังโดนจับอยู่เหรอเอาโอเคยิงต่อดิ ไอเชี่ยกูงงไปหมดแล้ว <laughs> งง turn ไปหมดแล้ว โอ้โหสรุปเราเล่นเล่นเล่นสาม turn เหรอวะโอเคมันปลดแล้วครับ มันก็เต็มที่มันก็คือฮิล แล้วมันก็ยิงใส่เรานะครับ เขามีมีดปะวะถ้าเขามีมีดนี่เขาตัดได้เลยนะเนี่ย โอ้โหขังกูด้วย เอาแล้วหั่นแล้ว <laughs> หั่นแล้วหั่นแล้วโอ้โหกูโดนเลยสอง damage ไอ้ โอ้โหสถานการณ์เริ่มไม่ดีฮะ โอเคโอเคโอ้โหได้มาเยอะได้มาเยอะหืมน้ำ น้ำโหมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะอันนี้ โหอะไรเนี่ยสี่มีแบงค์สามอ่าก่อนอื่นผมขอกินยาก่อน ขออนุญาตส่องนะครับนะ โอ้แบงค์แล้ว นี่ผมลองโคล่าได้ไหม มันบอกว่ามันจะยิงกระสุนลูกสุดท้ายป่ะผมไม่แน่ใจ อ๋อก็คือมันจะสับทิ้ง โอเคมันสับทิ้งอย่างนี้ผมลองได้ไหมผมลองยิงเลยได้ป่ะ ผมลองยิงมันเลยได้ป่ะ อ่าโอเคอุ้ยโดนด้วย อืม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 โอเคโอเคเข้าใจแล้ว คือมันมีไว้สคริปต์นะครับไอ้กระป๋องเนี่ย เอาจับกูอีกแล้วโอ้ยขยันเหลือเกินเป็นตำรวจหรือเปล่าเขาเนี่ยพี่ เอาแล้วส่อง ส่องอีกแล้ว เจออะไรบอกด้วยนะครับ <laughs> อย่าให้ผมสงสัยเอาละเอาละ โอเคแสดงว่าแบงค์อะดิ หืมกิน เอ่อไอ้กินนี่ก็คือการ skip นะครับนะ เฮ้ยเมื่อกี้ลูกดำๆแสดงว่าแบงค์ป่ะ อุ้ยแล้วตัดต่อเลยโอ้โห combo เอาแล้ว กูว่าโดนชัวร์อืม เพราะมันแบงค์ไปแล้วอ่ะ ยังไงไม่ต้องออกแล้วอ่ะ โห are you ready กูไม่ค่อย ready ครับ เอ้า เลือดผมหาย เฮ้ย ต่อเลยเหรอ เฮ้ย
A few moments later.
มาแล้วใครวันนี้ เฮ้ยมาเจอกันหน่อยโอ้โหกระป๋องอย่าเยอะดิ ไม่เอา โอ้ยังไงครับเนี่ยเออมีสี่เม็ด ยังไงครับเนี่ยโอ้โหแล้วมันมีกุญแจมือสองด้วยเหรอ ไม่ใช่ไม่มีแต่ของโหดนะเนี่ย เอาละเอากูแล้ว ยังไงอะ อ๋อโอเคยิงตัวเองครับ เอ้า เฮ้ยนึกว่าตาผมโอ้โหมันจับขังต่อ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ยโอ้โหกูว่าโดนชัวร์ โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะมันชักเข้าชักออกหลายรอบแล้วครับเนี่ยโอ้โห อือหือ เวนเอ้ย ขออนุญาตส่องก่อนเลย กูจะได้งัดเต็มเต็มอือหือ อืมอืมอืม มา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 สอง damage ฮะแจกจ่ายแจกจ่าย บวกเลยแจกจ่ายเอาไปหนูเออแกจะทำอะไรได้แกก็เหลือแค่กุญแจมือเอานั่นไง <laughs> แหมมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะใช่ไหมเพื่อนนี่ โอเค รอดเดี๋ยวแม่งยิงซ้ำอีกทีดิใช่ปะ เต็มที่ก็ damage เดียวอะ เว้ยเอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนะเพราะว่ามันก็ได้แค่ยิงแรกกับมันเนี่ยแหละ ไป แต่ของมึงหมดแล้วนะของมึงหมดแล้วนะกูบอกเลย ชืบยามายามาสองสวยดิ โอ้โหเดี๋ยว เอ่อโอเค อ่า มีสี่อันใช่ไหม แต่คือ แม่งไม่มีแบบกุญแจมือหรือแม้แต่แว่นขยายสักอันเนี่ยนะถามจริง โอ้โห หั่นเลย อือหือกู อือหือ เวรแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมมันหั่น มันมันหั่นไปแล้ว ผมต้องเลื่อนรถไม่ใช่เหรอ เอ้า เฮ้ย ไงอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อก็คือเราเรากำลังจะตายแล้วครับเราโดนอีกแค่ทีเดียวเอ้าแล้วกินยาไปเลือดแม่งไม่เพิ่มด้วยอ่า โอเคเข้าใจแล้วคือตอนนี้แม่งกินยาแล้วเลือดไม่เพิ่มแล้วว่ะ ทำไงดีอ่ะ อ่าเชี่ย กูหั่นเลยมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ กูจะตายแล้วเนี่ยถามจริง ยิงแม่งดิ โอ้โห <laughs> อุ้ย แม่งเหมือนแบบ Thunder Death อะ อะไรวะเนี่ย โอเคมันชักทิ้งครับโอ้โหมันชักลูกแดงทิ้ง ดีนะมันไม่ยิงผม ชักทิ้งแล้วดูดูมันดูมัน ชักอะไรอ่ะ โอ้โหลูกแดงสองลูก อุ้ย เอ้า โอ้โหแสดงว่าแดงติดกันสามลูกนะครับนะ Are you ready อ้าวมึงก็ Thunder Death เหรอเพื่อน เอาแล้วว่ะเมื่อกี้มันยิงแดงออกไปสามลูกผมคิดว่าลูกนี้แม่งคือแบบผมชักทิ้งนี่ว่ะ เพราะผมคิดว่ามันไม่ใช่เว้ยจริงๆ โอเคแบงค์ ลูกต่อไปนี่ ยิงเลย ไอชิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวมันก็ตามมันกูก็ตายกันดิ โอ้โหห้าสิบห้าสิบแต่ว่าไม่ทันแล้วอ่ะโดนแม่งยิงแล้วดิ เอากินเลือด เลือดมันไม่เพิ่มแล้วเพื่อน ฉันลองแล้ว <laughs> มันมันไม่เพิ่มไม่ใช่หรอ โหนายกระโดดสองอันเลยเนี่ยนายเลือดไม่เพิ่มแล้ว เฮ้ยยังไงอ่ะ เอาแล้วแม่งสองแล้วแม่งยังไงเนี่ยแม่งก็ยิงอะดิ กูจบ
Meanwhile.
โอเคมา เริ่มตาต่อไปนะครับนะคือกูต้องชนะสักครั้งอ่ะบอกเลย โอ้โหเดี๋ยวนะแบงค์ห้า มีลูกยิงอยู่สามครับแบงค์ไปห้า อืมเอาไปก่อนเลย มาผมคิดว่าลูกแรกนี่ อ่ะส่องไปก่อนก็ได้วะ รู้สึกมันเปลืองๆยังไงไม่รู้อะ โอเคแบงค์ถ้าแบงค์ก็ เอามายิงตัวเองใช่ไหม โอเค ลูกต่อไปนี่มันก็ยังมีสิทธิ์แบบว่าที่จะ blank ก็ได้หรือไม่ blank ก็ได้นะ แต่ว่าผมคงไม่ยิงตัวเองนะครับ อืม เอาละเว้ย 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 นี่มันยังติดต่อนะ มันยังติดต่อ ถ้าสมมุติว่า ผมยิงตัวเอง ผมจะได้เล่นต่อปะใช่ไหม โอ้ย โอ้โห กูไม่น่ายิงตัวเอง คือ คือในความคิดอะคือถ้าสมมุติว่าผมยิงตัวเองแล้วมันแบงค์เว้ย มันก็จะไม่คลายกุญแจมือใช่ไหม ไอ้ชิบหายกูโดนล็อกแล้วเนี่ย ผมกาแบบไป double damage ไง โอ้โห เห็นมัน เห็นมันมีลูกจริงแค่นิดเดียวเองนะ ไม่มีทางอะ นั่นนั่นนั่นโหที่เหลือนี่แม่งแบงค์เยอะครับ มันเหลือของจริงแค่ลูกเดียว ยังยังยัง not today not today man อ่า ตาเราแบบนี้ก็ <laughs> กระดกยาก่อน ยานี่มันสำคัญอยู่ อ่า ก็ต้องยิงมันนะ ผมไม่ยิงตัวเอง โอ้โห โดนชัวร์กู อ่า โอเค ถ้ามันดื่มน้ำแปลว่ามัน skip โอ้ย ลูกแดงออก โอเค รอดรอดรอด เซตนี้หมดแล้ว ยิงมาเลย ยังไงมันก็หมดแล้ว interesting อะไรล่ะ มันหมดแล้วเพื่อน <laughs> มันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว มันหมดแล้ว ไอเนี่ย มันไม่ยอมจำอ่ะนายไม่ยอมจำลูกกระสุนน่ะ อ่ะ โอเค อืม แว่นขยายไม่มาว่ะเฮ้ย โอเค มีสี่อันจริงฮะ สามอันพัง เปิดเกมมาก็ต้องกุญแจมือนะ สี่อันจริง แสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า ถ้าสมมุติว่าลูกแรกเนี่ย ยิงมันโดนนะ ผมจะยิงต่อเลย เอาจริง เอ้ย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  เชื่อปะว่าลูกสองอ่ะ ก็เป็นลูกจริงเว้ย ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นครับ กูยิงต่อ อุ๊ย <laughs> แม่งคายเลยทีนี้ โอ้ย กูโดนแล้วไง ไอ้ย่า สองแล้ว ว่าไงอ่ะ นายช่วยบอกดิมันแบงค์หรือไม่แบงค์ โอเค <laughs> แหมตัด ตัดปลายปืนออกอย่างนี้ อืม เอ้า เฮ้ย นี่ อ่ะ อันนี้เรียกว่าโยนเกมหรือเปล่าครับ มิดเพย์หรือเปล่า เฮ้ย เล่นผ้าแล้วเปล่า อย่างงี้ และหันอีกแล้วจะยิงกูอีกแล้ว วิอันนี้มีสิทธิ์โดนจริง ถ้ามันยิงผมนะ อุ้ยไม่โดนเหรอ
What the fuck?
จบจริงอ่ะ ยิงเลยครับ อืมยิงเลยฮะ คือแบบเปอร์เซ็นต์มันแบบเยอะมากแล้วที่เราจะได้ยิงนะ เอาล่ะเว้ยเฮ้ย อะไรอะ supposed to go off คืออะไรอะ อะอะ live or อะแบงเอ้า แล้วยิงตัวเองเฉย เอ้า ไปมั่นใจอะไรครับเนี่ย โอ้โหย จบจริง Are you ready พร้อมดิ เลือดกูเต็มอ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเหลืออะไรบ้างนะครับนะ ผมก็ยิงมันต่ออ่ะ โอ้ โอ้ กูชนะแล้ว